ได้้ยนเวลาขึ้นใดเริ่มต้นไม่ได้แก้ไขในเรื่องเก่เาความผิดพลาดมันคงมอเกิดกับโตเฮาคำที่คนเมาว่าหูจังสีคง่อด้ว่าแต่เวลานั้นล่ะนะคือความจริง มวนสาพาสิงบออาซิยอนขึ้นใดพิจารณาแล้วให้เห็นหูให้เตือนใจโลกนี้บอมีภัยบอพิดพลังแต่เกิดมาสุริยาเทิงฝ่าตะเว้นแจ้งสองทางย่างแงงให้เห็นสองปองไป ึดนนำแต่ความเก่าแล้วมือใดเจ้าสิเติบใหญ่ปล่อยวางสร้างมันไปอย่าแบกไว้ในความคิดคำว่าชีวิตบ่แม่นว่าเกิดมาดนไปถ้าคึดนได้มือใดจังมีความหมายขึ้นมาคำว่าชีวิตมันเริ่มจากการสร้างคุณค่าห็นห จากปัญหาเอาปัญญามาแก้ไขจังเอิญคนใดสา